สวัสดีครับ รีวิวงานติดตั้งหลังคาเเครี่บอยซีรีส์5กระบะ TOYOTA REVO 4ประตูครับ คันนี้แต่งสวย ชมภายใน ไม่เจาะตัวถังรถเหมือนเดิมครับ
Hear the night storm
เป็นตัวแคมป์หีบกระบะ
Feel my soul at the fear.
ภายใน
Through the dark into
ฝากงานอีกคันครับ งานติดตั้งเเครี่บอยรุ่นซีรีส์5ส่งงานสวยๆครับ